ตอนนี้นะคะก็ไม่ค่อยมีแสงแล้วแสงเริ่มหมดแล้วนะคะ แต่แสงในกล้องยังดีอยู่เลยนะทุกคนอันนี้ทริปนี้คือใช้เป็น Samsung S ยี่สิบ FE นะคะ ในการ vlog แล้วก็ถ่ายรูปทุกรูปเลยนะคะ ไปดูได้ใน ไอ จี นะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ เนี่ยแสงดีมากนี่คือกล้องหน้านะคะ แสงดีมาก
ไหนไฟแมน
ไปมาหาพ่อ
นี่มาทำอะไรครับ
มา มาว่ายน้ำ
ว่ายน้ำทำอะไรอีก
ว่าย มันดำน้ำได้
เหรอ <laughs> เฮ้ยย่า
ย่า
ย่าอย่าเปิด
อะลุกขึ้นลุกขึ้นนั่งแล้วนั่งแล้ว
ใช่
วาย
เป็นไง
ชอบยืน
เป็นไง
โอเค
โอเค
เอาชอบ
โอชอบ
มีให้
โอเค เป็นไงไป ตามผมไม่ทันแล้ว ไปดูย่าว่ายน้ำดีกว่า
ดึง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  ดึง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  อาจารย์อะดึงดึงดึง อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง ขอบคุณแฟนเพจที่น่ารักทุกคนเลยแม่แม่น่ารักมาก มีการแนะนำร้านอาหารที่หัวหินมาเยอะมาก หนึ่งในนั้นก็คือร้านชมวิวนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่าทานบ้างเนาะไปเจอมาลูกขาดไม่ได้นะคะ ติดไปด้วยทุกที่เลย เพราะว่าใช้บ่อยมาก ชีวิตมีลูกน้อยนี่ทิชชู่เปียกขาดไม่ได้เลย ของ Tinynose นะคะ เป็นสูตรน้ำเกลือ จะเอ๋แม่ยังไงคะ อ่าเจ๊เอ๋ อะไร อะไร ทียา
กูโดนวนมา
กัด <laughs> มีเด็กลืมนะคะ และจุดๆนี้ ลืมรถเข็นพยาบาลของตัวเอง แอบลูกมาเดิน เอฟ เอ็น Outlet หัวหินนะคะ ดูกำลังคิดเงินอยู่ แล้วก็ออกใบกำกับภาษีด้วยใช้รถหย่อน อืม ไดโนเสาร์ คุณพ่อค้นพบร้านใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะครับ ราเชน
ลาเซน่า
หกเดือนนะครับ
หกเดือนค่ะ <laughs> สวยมากเลยอ่ะ เป็นมุมถ่ายรูป ได้เลย นี่ สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ ให้น้องโอ ว้าว เทีย โอ้ยืดเลย ยืดเลย ยืดเลย อืม
ต้าเก็บทัฟเฟิลอันนี้ซาม่าแฮมออฟเกต
อืม โอ้นะคะ อืม ได้กลิ่น
นี่เป็นนี่เป็นทีเด็ดของร้านนี้เลย มาเพราะว่าเขา
เป็น
คอมเมนต์ร้านอันนี้กันเมนูนี้
อืม เป็นเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ หอมไหมคะพ่อ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยเนาะ พิซซ่าซอสทรัฟเฟิลนะคะ พิซซ่าเห็ดทรัฟเฟิล เจโอก็ชอบ
อืม อืม
น้ำทะเลมาอย่าง เยย่าเล่นน้ำครั้งแรกนะคะ ยิ้มนะ อาจี เจลเป็นไรครับ
เรือดำน้ำ
เป็นเรือดำน้ำได้ Hey, good morning. Good morning. Good morning. นี่นะคะชุดนอนแม่ลูก เจโอให้ดูชุดนอนหน่อยเร็ว ชุดนอนแม่ลูกเป็นเราเป็นวัวเหมือนกัน ไป เดี๋ยวจะไปหม่ำหม่ำข้าวกันไปลูก จะบอกว่ากล้องหน้าของ Samsung S ยี่สิบ FE นะคะ ตัวนี้ก็กว้างเหมือนกันนะพ่อ กล้องหน้าเนี่ยก็เก็บได้หมดนะ เนี่ยเวลาถ่าย vlog อะไรอย่างเงี้ย Poached egg นะคะ จะบอกว่า scramble ที่นี่อร่อยมาก เมนูพิเศษไข่ตุ๋น <laughs> คุณตำรวจขึ้นไม่ได้เหรอครับ กลับบ้านกันแล้วไปเช็คเอาท์ เทียคุณพ่อ จะบอกว่าคุณพ่ออ่ะ เจโอ บอกว่าคุณพ่อเข้ากับแว่นนี้มาก นี่ให้พ่อลองใส่ นี่
ไม่เอาอยากไปเล่น